สวัสดีค่ะ โอ้ย เมื่อยพี่น้องค่ะ มาถึงสระบัวแล้วก็ชื่นใจเนาะ นี่พากันมากับลูกชายเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พากันมาเก็บข้าวพุ้นกองเป็นกองพี่น้องค่ะ เอ้ย กองไว้แล้ว เจ้าหน่อยก็สิเอารถมาสีพี่น้อง เก็บให้แล้วมื้อนี้นะพี่น้องเนาะ ก็เมื่อย เมื่อยพี่น้อง บาดที่นี่เซาเมื่อยเด้อพี่น้องค่ะ มาแอบเบิ่งว่านี่ พี่สาดมัดข้าวยามมื้อคืนบ่ได้หลับบ่ได้นอน มึงดูพี่น้องมาเบิ่ง นี่ เพิ่นมาลอยนอนอยู่นี่พี่น้อง เมื่อยแฮงอะนะ เทิงเกี่ยวข้าวยามเว็นเทิงมัดข้าว ย่างมา โอ้ย หนองน้ำก็เย็นๆ พี่น้องค่ะ นี่ก็เป็นไฮ่นาเนาะ ตายเบิดสภาพไปพี่น้องเอ้ย เบิดคักเบิดแน่ เบิดอีหลีอีหลอ ตาตูบตาโป พี่น้อง เบิ่งพี่น้อง เบิดคักแล้ว ตาตูบตาโปพี่น้องเอ้ย งานเขาเจ้า ตาย พญาศาสตร์ เฮ็ดเวียกหลายๆ มื้อหนึ่งก็ตะลิโตนนะพี่น้องเนาะ เอ้ย หน้าแหล่หน้าดำ เบิดสภาพพี่น้องค่ะ แอ่แหล่ตายอย่างเขียด พี่น้อง ก็นี่ก็เป็นเถียงนาเด้อพี่น้องค่ะ เย็นเย็นพี่น้องนี่ เก็บข้าวมามันฮ้อนเนาะ เลยสิหาหม่องพัก นั่งอยู่ต้นหมากกระเดานั่นก็เย็นอยู่ค่ะพี่น้อง เอ้ย พุ้นน่ะ คนก็ย่างเก็บข้าวกัน หลายคนอยู่พี่น้องค่ะ ทางพุ้นนาเขาเจ้า เขาเจ้าก็เก็บข้าวคือกันพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศลมพี่น้อง อยากเล่นก็ไปเล่นแท้แหม ลงตัว เออ น้ำขอบมัน อันนี้สายบัวจะไปแกงใส่ปลาอยู่ สายบัว ฮะ
โทรศัพท์นี่มันส่งแต่มันโดนแล้ว
โอ้ ห่วย เอาออกซะก่อน พี่น้องคะ นั่นก็เก็บสายบัวไว้ มื้อวานนี่ลืม มื้อนี้จะเอาไปใส่แกงปลา โอ้ย ฮ้อนเอา
ข่อยใส่เสื้อยังมาวะ
โอ้ ใส่เสื้อกกอกพี่น้อง ลูกชายล่ะ ใส่เสื้อกกอก อย่าลงไปเลิกเด้อ ว่ายน้ำเป็นอยู่บ่ เอ้ย ยามกลางเว็นนะคะพี่น้อง หาเซาเมื่อยค่ะ เว้าแฮง บ่กล้าเว้าแฮง ย้านพ่อใหญ่สาดตื่น <laughs> เอ้ย เอา ฮ้อนๆ เบิ่งแน่ลมพี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ
ใส่ถุงคืนหนึ่ง
ไปเปลี่ยนนั่นตั๋ว ไปเสื้อผ้าเปลี่ยน นี่แล้วข้าวแล้วนากันเบิดแล้วพี่น้อง พู้น
ค่ะ <coughs> เล่นบ่
แล้วกันเบิดแล้ว ยังแต่ของนี่ล่ะ พ่อใหญ่สาดนี่ล่ะ เล่นโลด มื้อนี้เมื่อยแฮงแล้ว โอ้ย พุ้นละมันแดดคักๆ บ่ายๆ ยังเป็นตะลง เล่นไส พุ้นน่ะ โอ้ย พี่น้องค่ะ
ข้อยบ่เคยมุดจักเทื่อ
โอ้
ย หายใจออกวะ
ลมแฮงหลายจนหิวนอนเลยพี่น้องเอ้ย เมื่อยหลาย เอาอีกจักบาทดู ฮอดไสแล้ว เอาปีนแล้วบาดนี้ พี่น้องคะ ปีนท่าแล้ว สลับเสียบไปพี่น้องเนาะ ว่าอันใส่เสื้อกกอก เอ้ย บ่ธรรมดา
ธรรมดา
เจ้าแม่โสระพีมุกดาหาร ว่าเสื้อกกอกซื้อมาฝากตัวหนึ่งนะพี่น้องเนาะ ก็ฝากติดตามช่องเจ้เปิ้ลสายฮานี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ทั้งสองช่องเลยพี่น้องเด้อ ช่องใหม่กับเจ้เปิ้ลสายฮาว้าวว้าวค่ะพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้เด้อพี่น้องค่ะ ค่ะ แล้วก็ฮักแพงกัน ฮักเจ้เปิ้ลสายฮาที่ตัวนิลาก็เบิ่งให้จบในเด้อพี่น้องเด้อ จะได้ชั่วโมง คนชม 4,000 ชั่วโมงไวๆนะพี่น้องเนาะ ค่ะ ขอบพระคุณ FC อยู่เมืองนอกกับเมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ ขอบพระคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ